คันนู้นครับเรียบร้อยครับ นั่นเมื่อกี้ครับเมื่อกี้คันตรงนู้น กินคามือนะครับย่อนไปปุ๊บกินเลยครับ นี่กลับมาเอากล้องถ่ายคันนี้ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ เสร็จแล้วครับปักไม่ทันถึงไหนเลย ปลาดุกครับปลาดุกเล็ก ครับคันตรงนู้นครับ กินติดแล้วไม่รู้ว่าหลุดไปหรือเปล่าครับมันดิ้นพึบขึ้นไปบนบกเลยเมื่อกี้นะเดี๋ยวจะลองว่ายไปดูไปลองไปดูครับ อ๋อคันนี้คันนี้คันนี้ คันคันนี้ก็เหมือนจะโดนครับ ก็ไม่เงียบนะ ก็ไม่เงียบนะ ภาพแต้มแรกมาแล้ว <laughs> อุ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับนี่ วันนี้ไม่รู้นึกคึกอะไรครับนี่ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วครับ คิดขึ้นมาครับว่าอยากกินปลาดุกครับ ก็เลยเอา นี่ครับหยิบเบ็ดขึ้นมาเดี๋ยวลองมาหาปักเบ็ดดูครับ ดูซิว่าจะได้กินปลาดุกไหมครับนี่เดี๋ยวตอนอื่นต้องหาเหยื่อก่อน ไป เดี๋ยวหาขุดไส้เดือนตามทุ่งนานะครับ ไปไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าไส้เดือน เดี๋ยวลองดูก่อนครับ นี่ใครครับเจอแล้ว นี่ นี่ครับไส้เดือนโอ้ ทั้งนั้น เมื่อกี้มีต้องหลายตัวไปไหนหมดแล้วล่ะนี่ครับ นี่ อ่าเดี๋ยวไล่ขุดไส้เดือนก่อน อ๋ออย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี นี่ครับได้พอสมควรแล้วครับไปเราจะไม่มีแสงซะก่อนไปครับไปปักกันดีกว่า ไปครับเลย นี่ครับถึงหมายแล้ว ที่เดิมครับหมายนี้ หมายลับ หมายลับครับไป เสียงมันมีไก่ป่าเดินอยู่บนคันสระครับ ไม่ไก่ป่าก็ตัวเงินตัวทองแล้วครับ ไป ทางไหนทีนี้ ทางนี้ หมายลับครับหมายลับ นี่ครับ หมายสวยๆเลยครับ เบ็ดมีหมดยี่สิบหลังครับเดี๋ยวก็จะปักบอลนี้หมดเลยครับยี่สิบคัน ไปเดี๋ยวรอปักเบ็ดก่อนครับ คันนู้นครับเรียบร้อยครับ นั่นเมื่อกี้ครับเมื่อกี้คันตรงนู้น กินคามือนะครับย่อนไปปุ๊บกินเลยครับ นี่กลับมาเอากล้องถ่ายคันนี้ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ เสร็จแล้วครับปักไม่ทันถึงไหนเลย ปลาดุกครับปลาดุกเล็ก โอเคครับ <laughs> ดุครับกินดุ เอาก่อนครับหนึ่งแต้ม นี่เมื่อกี้ เมื่อกี้คันนั้นครับคันตรงนั้น แค่ผมไปวางเบ็ดไว้ปุ๊บมันดึงมาเลยครับผมดึงขึ้นแล้วมัน ยังเหมือนยังกินไม่โดนเบ็ดครับ กินดุครับมาเดี๋ยวผม เอาเหยื่อไปใส่กันครับเบ็ดน่าจะปักไม่หมดครับน่าจะได้ประมาณสิบห้าสิบหกคันเพราะมันปักใกล้กันมากเลยครับนี่ ไปเดี๋ยวรอดูครับครับคันตรงนู้นครับ กินติดแล้วไม่รู้ว่าหลุดไปหรือเปล่าครับมันดิ้นพึบขึ้นไปบนบกเลยเมื่อกี้นะเดี๋ยวจะลองว่ายไปดูไปลองไปดูครับ อ๋อคันนี้คันนี้คันนี้ คันคันนี้ก็เหมือนจะโดนครับ ดูคันนี้ก่อน เรียบร้อยครับคันนี้ อ้าว ไม่อยู่ครับคันนี้ โอเคคันนี้ยังไม่อยู่ <laughs> ไปดูคันนู้นครับ เออแต่คันนู้นเชือกมันย่อนๆครับหรืออาจจะหลุดไปแล้ว นี่ครับสรุปแล้ว สรุปแล้วครับอัดอัดไปเลยครับยี่สิบคัน ประมาณสิบสิบเก้าคันครับสิบแปดสิบเก้าคันเพราะว่า ติดปลาดุกไปตัวหนึ่งแล้ว ก็จะเอาไปเลยครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวลองเอาไป เปลี่ยนคันนู้นครับเผื่อคันนู้นมันติดแล้วมันไม่ดิ้น ไป ได้ครับหนึ่งแต้มปลาดุก สวย ได้สวยๆครับไป ไปดูทางนู้น เฮ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ครับ สายยังดิ้นดุกดิกดุกดิก หรือเปล่า อ๋อไม่อยู่แล้ว ไปไปแล้วครับ นี่ครับประเดิมกันเลยแต้มหนึ่งตอนปัก อ่าสั่งไว้ในองค์ครับตอนทุ่มสองทุ่มไปดูอีกทีครับไป มาครับ ประมาณ ทุ่ม ทุ่มครึ่งครับนี่ มาดูเร็วหน่อยครับเดี๋ยวดูเดิน สักสองสองรอบครับคืนนี้ คันนี้เหมือนจะเงียบ เฮ้ยไม่เงียบครับผม ก็ไม่เงียบนะ ก็ไม่เงียบนะ ภาพแต้มแรกมาแล้ว <laughs> อุ้ย โอ้โห อันนี้ไม่ได้เอาถุงมาใส่ครับ ว่าจะเอาคันเบ็ดกลับเลยครับ เห็นเงียบๆครับ โดนไปแล้วครับหนึ่งแต้ม โอ้ย
นี่ อึ๊บ นี่ครับแต้มที่สอง แต้มที่สองครับ เดี๋ยวไปย้ายเบ็ดฝั่งนู้นมาไว้ตรงนี้คันหนึ่งครับ ไป โอ้ยโอ้โห คันเบ็ดหักเลย นี่ครับ เจองัดปลายมันเมื่อกี้นี้ หักไปเลยเชียว นี่กลืนลึกครับ เอาไว้รถก่อน นี่เหยื่อแมงกะชอนครับหมด นี่ครับเดี๋ยวไส้เดือนมาเปลี่ยน ไส้เดือนผมเอาไว้ตรงมุมนู้นครับมุมบ่อ เดี๋ยวยังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่เช็คกันครับ มาครับสรุป ได้ตัวเดียว <laughs> แต้มนะแต้มเดียว มาครับเดี๋ยวตอนดึกๆมาดูอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวเบ็ดคันนี้ไปไว้ แทนตรงที่ได้ปลาช่อนครับไป เจอกันอีกรอบตอนดึกๆครับ
อ๋อครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ตอนกลางคืนไม่ได้มาครับ <laughs> หลับครับ <laughs> มันจะเงียบครับ เงียบครับผม ไปครับเดี๋ยว ไปดูเบ็ดฝั่งนู้นครับ ครับ เบ็ดคันนู้นมันตึงๆ เงียบสนิท เงียบสนิทครับ แต่อันนั้นมันไม่มีพายขึ้นอยู่ครับ อาจจะมีตัวอยู่นะครับคันนี้ เพราะมีพายขึ้นอยู่ครับ อ๋ออยู่ครับผม เป็นปลาดุกครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน นี่ นี่ปลาช่อนครับ อึ๊บนี่ ช่อนอันนี้เป็นเหยื่อเขียดเมื่อคืนที่เราเปลี่ยนไว้ครับ อ๋อปักไว้ก่อน ข้างในนี้เหมือนจะเงียบ เดี๋ยวครับเดี๋ยว เอาเหยื่อมาเปลี่ยนอีกครับ เดี๋ยวเอาไส้เดือนมาเปลี่ยนอีกครับ เดี๋ยวไล่ดูฝั่งนู้นก่อน ครับ เหยื่อหมด ก็เหยื่อหมดครับ โอ้ เดี๋ยวตกบ่อครับ อยู่ตรงนั้นแหละลูก เหยื่อหมดครับผม ไปดูปลาให้ปลาหน่อย ปลาอยู่ไหมดูดิ เหยื่อหมดครับผม หมดเกลี้ยง นะครับน่าจะได้สองตัวครับ <laughs> เอาครับนู่นครับคันสุดท้ายเหมือนมีอาการครับ มันเบ็ดมันดิ้นดิ้นอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูก่อน ดูซิว่าเบ็ดมันดิ้นอะไร เป็นปลาช่อนเล็กครับผม นี่
ครับ งานเบ็ด เนี่ยสรุปงานเบ็ดครับ นี่ ห้าแต้มครับงานเบ็ด นี่ไซส์น้อยๆเนี่ยครับงานเบ็ด <laughs> อันนี้มันกลืนลึกครับต้อง ผ่าออกครับ
นี่ครับ ปลาดุกสองแต้มปลาช่อนไซส์งามๆ ไซส์ทอดกรอบครับสามตัวครับนี่ปลาดุกกับไซส์ผัดเผ็ดครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ปลาดุกนา นี่ครับโอเคครับส่วนไอ้สองตัวนี้เป็น ยิงมาครับ มีคลิปอยู่ครับเดี๋ยว นี่ครับลงต่อจากคลิปตกปลาเนี่ยนะครับปักปักเบ็ดนี่นะครับนี่ อันนี้ ห้าแต้มโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ